โอเคผมสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนกันเลยโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ผมจะไปรับงานนี้ผมงานแรกนะ เป็นสไลเดอร์เป็นสวนน้ำเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็อยู่ที่เมืองสามนะครับ ก็คิวงานก็มาถึงเรียบร้อยผมก็ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเอาแมคโครมาก่อนนะผมเดี๋ยวไปรับแมคโครมาก่อนเลยนะครับผม เบรกเยอะโอ้ย เจ็บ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  <laughs> โอ้โหเดี๋ยวถอยไปรับแมคโครนะผมเดี๋ยวถอยเอารถคันนี้เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย เดี๋ยวถอยไปรับแมคโครแป๊บนึงครับผม ถอยไปรับแมคโครนะผมบูน บูนโอเคถอยวูนบูนโอเคโอเค แวบโอเคได้อยู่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 โอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยดูมันสไลด์ไปโอ้โหอะไรวะ สไลด์ไปทำแพะอะไรเนี่ยโอเคดำลงครับผม เอ้ยไม่ใช่ดำลงเดี๋ยวเอาหางลงหางลงโอเค ทีนี้ก็เอาแมคโครเดินมาผมก็เป็นงานแรกของ ไม่ใช่ดิงานแรกเป็นงานแมคโครครับผมเอาอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยว โอ้ อะไรของพี่แก่ครับเนี่ย โอ้อะไรวะ จะออกทำไม เดินไปเดินไปเดินไปครับผม ปึ๊บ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 เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นงาน ไม่เกี่ยวกับงานเราผมเพราะว่างานเราเป็นภารกิจหลักเนาะนะครับผมไป เราไปกันเลยผมไปขุดสระครับผมไปขุดสระใหญ่ๆแล้วขุดสระใหญ่ๆกันเลยนะผมไป ขุดสระใหญ่ๆกัน โอเคขุดสระใหญ่ๆเลยนะขุดสระใหญ่ๆเลยนะ ตึ๊ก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 โอเคขุดไปเลยเดินไปเลย เดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นเทเลอร์ไปเลยนะครับผม โอเคผมเรียบร้อยผมเรียบร้อยนะแล้วก็ล็อกแมคโครนี่จะขึ้นได้คันเดียวแมคโครจะขึ้นได้คันเดียวนะ จะขึ้นสองคันไม่ได้ครับผม ปึ้งโอเค ไปกันเลย เมืองสามครับผมเมืองที่สามนะงานอยู่เมืองที่สามนะไป โอ้ ไปกันเลยวูนโอ้โห โอ้โหเหมือนมันหนักมากเลยนะ โอ้ดูขึ้นเนินดิขึ้นเนินก็ล็อกที่32เลยครับผมเหมือนมันหนักมากเลย โอ้บูนไปเลยไปกันเลยไปกันโลดครับผมบูนบูน ไปกันเลยไปกันเลยไม่โอเค ว้า โอเคเมืองที่สามครับผมเมืองที่สามนะ ผมว่าเราน่าจะได้ไปทำสะพานแล้วแหละนะผมเพราะว่า งานสะพานมาแล้วโอ้โหโอ้โหชนกระเด็นแบบสุดยอดเลย ไม่ไปฝั่งนี้ไม่ไปทางนี้ มาฝั่งนี้มาทางนี้ นู่นนะผมสะพานอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราต้องไปได้ไปทำนะผม โอ้เหนื่อยอีกแล้วทำสะพานเหนื่อยอีกแล้ว ถนนตรงนี้ก็เพิ่งได้เส้นเดียวถนนตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวมันลุยต่อผมเดี๋ยวมันลุยต่อนะก็เดี๋ยวอีกยาวไกลอยู่แหละนะผม โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรของพี่แกเนี่ย เดี๋ยวมาทำต่อผมถนนหมู่บ้านตรงนี้นะเดี๋ยวมาทำต่อนะครับ โอเคก็ แวะมาเรื่อยๆผมแวะมาเรื่อยๆแหละถนนหมู่บ้านโครงการถนนหมู่บ้านตรงนี้นะ แวะมาเรื่อยๆแวะมาเรื่อยๆนะครับผมก็ดีฟมา ไป ยืบโอเคผมนี่ครับผมงานเราก็อยู่บริเวณตรงนี้นะงานเรานะ งานเราอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ครับผมนี่แหละ ป่ารกๆนี่แหละเดี๋ยวเราก็เอารถเข้าไปกันเลยเนาะเอารถเข้าไปกันเลย โอเคจอดทำไมไฟแดงไว้สาระ นี่ผมตรงนี้นะครับนี่เนี่ยตรงนี้แหละอันนี้มันเป็นบ่อสระโง่ๆไงนะผม เดี๋ยวเราจะทำให้มันไม่โง่นะผมทำให้มันไม่โง่แล้วกันนะครับ โดยที่เอาแมคโครลงมาก่อนนะผมปึ๊บปึ๊บโอเคเดินลงเลย นะผม ปึ๊บเราจะทำให้มันไม่โง่ครับผม นะมันเป็นสระโง่ๆแล้วเราจะทำเป็นแบบสวนน้ำแบบดีๆเลยนะผมดีๆเลย สวนสนุกอะไรประมาณนี้นะผมสไลเดอร์เนาะจืบโอเค โอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับพี่ แหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยเอาชนป้ายล้มสักหน่อยนึง <laughs> โอ้ยเปิดไฟโอ้ยสว่างมากโอ้โหปึ๊บ อ๋อจะไปหงายบุ้งกีทำไมเนี่ย โอ้ยป้า <laughs> โอ้โหเจ้าแคทแม่งเหลือแล้ว โอเคเราจะเดินขึ้นไปแล้วผมเดินเข้าไปเลยนะครับ แม่โอ้โหอ๋อนี่เขาปิดเหรอปิดปรับปรุงเหรออ๋อมันล้างแล้วนี่หว่ามันเป็นที่ล้างแล้วนะครับ เอา โอ้โหอะไรมัน เดินข้ามไปก็ไม่ได้ครับโอ้โหอะไรวะ ดูดิ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะรับงานกันเลยครับผมเราจะรับงานกันเลยแล้วกันนะครับ มันเป็นสวนเป็นที่ล้างครับผมนะครับ โอเคเราจะมา modify ใหม่ครับผมนะครับผมเป็นสวนสนุกนะผมแทน มา ดูกันนะผมปุ๊บนี่โอ้โหเขาบอกว่าให้เอาแมคโครเข้าไปจอดไว้ตรงนู้นอ๋อแล้วสระเมื่อกี้มันถมไปอยู่ตรงไหนอ่ะ สระเมื่อกี้ถมไปอยู่ตรงไหนอ่ะฮะ โอ้โหอะไรวะ เขาบอกว่าให้ไปขุดตรงนั้นครับผมนะครับขุดตรงนั้นนะครับ โอเคไปลุยกันเลยไปขุดกันเลยครับผมไปขุดกันเลยนะขุดตามภารกิจเลยนะนี่แหละครับผม ตามภารกิจเลยนะครับโอเคไปกันเลย เดินช้าจังวะ เฮ้อมันเดินช้าอย่างนี้ เร็วๆหน่อยลูกพี่เร็วๆหน่อย โอ้โหดูแดดเด็กทุกคนโอ้โหแดดแรงมากครับแต่ว่าไม่มีเงาครับผม <laughs> ไม่มีเงาของรถเลยนะครับโอ้ยเกมนี้ อ๋อใน PC ไม่มีเงาในมือถือไม่มีเงา ทำไม สองมาตรฐานชัดๆโอเคผมล่ำกันเลยผมล่ำกันเลยเราจะเอา ดินวางไว้ด้านซ้ายก็แล้วกันนะด้านขวาด้านขวาไม่ใช่ด้านซ้าย ชื่อโอเคผมขุดไปเลยขุดไปเลย แม่ขุดไปเลยเดี๋ยวพาเอาดินสต็อกไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวพาขุดดินสต็อกไว้ นะผมเผื่อดินขาดดินอะไรเนาะนะครับผมดินสต็อกไว้ด้วยนะครับผมว่าผมจำภารกิจนี้ได้ผมเคยดินขาดแล้ว ไม่หาดินไม่เจอเลยผมหาดินไม่เจอเลยนะครับ โอเคผมขุดแบบยาวๆเลยผมขุดแบบยาวๆเลย เจอโอเค เอาแบบไวๆเลยเนาะแบบไวๆนะผมไม่เจอโอ้ยเดี๋ยว โอ้ลงผิดท่าผมลงผิดท่านะครับ ชื่อโอเค ตึมโอเค โอเคยาวไปเลยทุกคนยาวไปเลยนะครับผมยาวไปเลย โอ้ยอหยุดหยุดหยุด ยอไปว่าหยุดครับผมยอไปว่าหยุดนะครับผม เลยกันแล้วผมเลยกันโลดครับผม เลยกันโลดครับผม ชื่องัดมาว้าโอเค เอาแบบไวๆเลยผมเอาแบบไวๆเลยนะเอาแบบไวๆไปเลยนะครับ ขุดลึกอยู่นะลึกลึกมากอยู่นะครับเนี่ย เริ่มแล้วผมงานนี้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ชื่อโอเคเพราะว่าเป็นภารกิจหลักนะผมเป็นภารกิจหลักที่เราต้องทำครับผม ภารกิจหลักที่เราต้องทำนะครับผม ชื่อโอเค ทำไมขุดดินมันขุดง่ายอย่างไงทำไมดันท่อมันดันไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้โอ้ย ดูดิขุดดินนี่ดึงอาร์มมานี่สบายสบายเลยครับผม ฟ้าเปิ้นี่ผมดึงอาร์มมาสบายสบายเลยครับ ขุดดินนะ แต่ อะไรล่ะ แต่ เวลายกเวลาดันท่อโอ้โหดันอาร์มแทบไม่อยากไปครับผมโอ้โห อะไรของพี่เก๋ครับ เนี่ยลงผิดท่าไม่เป็นไรผมแก้ไขได้ ชื่อปึ๊บเอาขุดแบบไวๆเลยแล้วกันเนาะขุดแบบไวๆเลยแล้วกันนะผม โอเคขุดแบบไวๆเลย ชื่อป๊าบนี่เอาแบบไวๆเลยแล้วกันนะผม อันนี้ไวสุดแล้วนะไวสุดแล้วนะเนี่ย เราได้กี่นาทีแล้วนะ9 นาทีแล้วโอ้โห มันไวยังเวลา โอ้โหนะผมก็เดี๋ยวผมเอาจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาขุดต่อนี่แหละขุดต่อบริเวณนี้แหละนะผมก็เดี๋ยวมากล้ำกันต่อเลยนะครับ โอเคนะผมโอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขุดยาวไปถึงนู่นเลยนะถ้าภารกิจมันให้ขุดนะ ครับผม เดี๋ยวมาขุดดินสต็อกไว้ด้วยครับผมขุดดินสต็อกไว้ด้วยนะ ก็โอเคผมจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนนะ แม่ ก็ โอเคมันจะ10 นาทีขอสัก10 นาทีก็แล้วกันนะ ครับผมขอสัก10 นาทีก็แล้วกันนะครับผมปึ๊บนี่ครับผมปั๊บนี่เห็นไหม ชื่ออันนี้เป็น arm ผมปึ๊บนี่เป็น arm นะปึ๊บนี่มันก็จะดันนะผม กระบอกไฮดรอลิกนะจะดันนะผมจะดันนะปึ๊บอันนี้ จะดูดเข้าผมดันเข้านะอันนี้ก็เป็นการดันกันนะแต่ว่าเป็นการดันเข้าผมอันนี้ก็ดันออกผมปึ๊บเนี่ยดันออก ปึ๊บอันนี้เป็นบุ้งกีครับผมนี่อันนี้เป็นบุ้งกีนะฝั่งขวานะนี่ จือมันก็จะดันเหมือนกันนะผมนี่เอากระบอกไฮดรอลิกก็จะดันนะอันนี้ก็จะดันเข้าผมดันเข้าปึ๊บอันนี้ก็ดันออกปึ๊บเนี่ย เห็นไหมมันดันอันนี้ก็จะดันขึ้นครับผมนี่สองอันเลย เพราะว่ามันต้องใช้สองอันนะผมเพราะว่ามันยกทั้งแผงเลยนะมันยกทั้งแผงทั้งวงทั้ง arm เลยครับ มันยกทั้งแผงเลยครับผมโอเคผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับ